บันทึกเสียงสนทนาทุกสายโดยอัตโนมัติในมือถือซัมซุงทำไงไปดูครับคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสายเนี่ยต้องบันทึกเสียงและจริงๆเนี่ยเราก็แค่กดปุ่มบันทึกตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ขาดช่วงการสนทนาด้านต้นไปเพราะว่าเราต้องมากดบันทึกเสียงเองทีหลังมาตั้งค่าให้ไม่ต้องกดปุ่มบันทึกเสียงเองนะครับแค่มีการรับสายก็เริ่มบันทึกการสนทนาตั้งแต่เริ่มต้นเลยข้อมูลครบๆไปให้กดเข้าที่แอปโทรศัพท์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มากดจุดสามจุดมุมบนขวาเลือกการตั้งค่าแล้วเลือกคำสั่งบันทึกการโทรครับตรงนี้จะมีคำสั่งบันทึกการโทรอัตโนมัติมันจะปิดอยู่ให้เรากดเปิดตั้งค่าเท่านี้ครับเวลามีการเริ่มคุยโทรศัพท์ปุ่มบันทึกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องกดเองจะฟังเสียงสนทนามากดที่แอปโทรศัพท์เสร็จแล้วมากดแถบล่าสุดตรงนี้จะเห็นสายสนทนาที่มีไอคอนหรือสัญลักษณ์ไมโครโฟนนี่นะซูมใกล้ๆครับเราก็แค่แตะเข้าไปครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มากดที่รูปไมโครโฟนตรงนี้แล้วก็เริ่มกด
เวลา อยู่
play เพื่อฟังได้เลยและไฟล์เสียงขนาดมันไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเกิดอยากลบเนี่ยก็แค่มาเข้าแอปบันทึกเสียงนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกจุดสามจุดตรงนี้มากดแก้ไขครับเราก็สามารถที่จะเลือกลบได้เลยครับหรือจะกดเลือกทั้งหมดแล้วก็ลบทั้งหมดตรงนี้เลยก็ได้สำหรับผมตั้งบันทึกไว้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าสายที่โทรมาสายไหนเนี่ยเราจะอยากบันทึกเสียงก็ตั้งบันทึกไปเลยถ้าไหนไม่เอาเนี่ยค่อยไปลบทีหลังใครอยากได้แบบนี้ลองตั้งค่าตามดูครับถ้าชอบทริคดีแบบนี้กดถูกใจกดติดตามเจอกันครับ
เลย สำหรับ